สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ 7 ธันวาคม ดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมาปิดในแดนบวกเนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน หลังจากนายแพทย์แอนโทนี ฟาวซี แพทย์ใหญ่ประจำทำเนียบขาวกล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่แสดงให้เห็นว่าไวรัสโอไมครอนก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยที่รุนแรง โดยการแสดงความเห็นดังกล่าวช่วยหนุนหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการเปิดเศรษฐกิจ เช่น หุ้นกลุ่มสายการบิน และกลุ่มอุตสาหกรรม ขณะที่ดัชนี S&P 500 และดัชนี NASDAQ สามารถปิดในแดนบวกได้เช่นเดียวกัน โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดบวก 1.87% ดัชนี S&P 500 ปิดบวก 1.17% และดัชนี NASDAQ ปิดบวก 0.85% นอกจากนี้ยังต้องจับตาถึงสถานการณ์ระหว่างสหรัฐกับจีน หลังรัฐบาลสหรัฐประกาศว่าจะคว่ำบาตรการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงปักกิ่งในเดือนกุมภาพันธ์ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ และการละเมิดสิทธิมนุษยชนอื่นๆ ในขณะเดียวกันประธานสภาผู้แทนราษฎรแนนซี กล่าวว่าสภาจะลงคะแนนเสียงในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับกฎหมายที่จะลงโทษจีนสำหรับการปฏิบัติต่อชาวมุสลิมอุยกูร์ โดยการเคลื่อนไหวนี้จะสร้างความโกรธเคืองให้กับรัฐบาลในกรุงปักกิ่ง สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา สามารถฟื้นตัวขึ้นได้หลังจากร่วงหนักในสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่บรรดานักลงทุนขานรับความหวังว่าไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอนจะไม่ทำให้เกิดอาการป่วยที่รุนแรง โดยดัชนียูโรสต็อก 600 ปิดบวก 1.28% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวก 1.48% ดัชนีฟุตซี่ 100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวก 1.54% และดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันปิดบวก 1.39% มาต่อกันที่ตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดตัวในแดนลบ จากความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน รวมถึงได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของหุ้น China Evergrande ที่ทรุดตัวลงเกือบ 20% หลังจากที่ทางบริษัทยอมรับว่าไม่สามารถการันตีได้ว่าจะสามารถหาเงินได้เพียงพอเพื่อมาชำระหนี้ได้ตามกำหนดหรือไม่ แล้วก็การร่วงลงของหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์และหุ้นกลุ่มพลังงานใหม่ ขณะที่นักวิเคราะห์มองว่าการปรับลดสัดส่วนการกันสำรองของธนาคารพาณิชย์ RRR เพียงอย่างเดียวอาจไม่สามารถช่วยพลิกฟื้นวัฏจักรเศรษฐกิจจีนได้ โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่นดัชนีนิเคอิติดลบ 0.38% ดัชนีหุ้นเกาหลีใต้ปิดบวก 0.17% ดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลบ 1.76% ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ 0.17% สำหรับตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปิด 0.0% นะครับ เนื่องจากวันจันทร์ที่ผ่านมาตลาดปิดทำการเนื่องในวันชดเชยวันพ่อแห่งชาติ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะครับ สำหรับทองคำตลาดโคเม็กซ์ติดลบ 0.26% โดยราคาทองคำถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ ขณะเดียวกันนักลงทุนก็ยังจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ในเดือนพฤศจิกายนของสหรัฐในวันศุกร์นี้ เพื่อเป็นการประเมินแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปิดบวก 4.87% หลังจากซาอุดิอาระเบียประกาศขึ้นราคาน้ำมันดิบที่ขายให้กับลูกค้าในเอเชียและสหรัฐ นอกจากนี้ตลาดยังได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอน สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุนเน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยให้แบ่งเงินลงทุนสัก 2-3 ก้อน โดยตลาดหุ้นทั่วโลกได้มีการปรับตัวลดลงมาแล้วประมาณ 5-10% ซึ่งเป็นจังหวะการซื้อสะสมในกองทุน เช่น กองทุนเปิด 1UGG กองทุนเปิด TMB GQG กองทุนเปิด KFS Europe กองทุนเปิด UOB SHC และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ